มันก็สิ แน่นแน่นี่แหล้วเนาะมันจังบ่ขาด ก็ดีแท้เนาะนี่แหมไปขี่รถนี่มาเลย
รถกอล์ฟเสิร์ฟอาหาร
บางคนขับไม่ได้ก็เลย
มันเหมาะที่ว่า เรามางานเลี้ยงอ่ะ มาเป็นกลุ่ม มันคล้ายๆโคกหนองนา เส้นบายพาสเชียงยืนอุดรครับ กาฬสินธุ์
มันอยู่ขอนแก่น
กาฬสินธุ์อุดร บายพาสกาฬสินธุ์อุดร
ไม่ใช่อยู่จังหวัดขอนแก่น
เอาเขาเรียกว่าเส้นบายพาสรอบเมืองนะตัวเอง ถ้าไปทางเนี้ยกาฬสินธุ์แต่ถ้ากลับไปทางนี้เราเลี้ยวขวาเนี่ยไปอุดรครับ พาคนป่วยมาหาหมอครับ ขับจักรยาน ล้มคางแตกครับ หมอก็เลยเย็บเอาซะกี่เข็มตัวเอง ฮะ ถึง 4-5 เข็มปะ
อยากทราบว่ามันคือบ่เจ็บ
เดี๋ยวผมคุยมือแรงเดี๋ยวก็ อ้ายเจ็บเจ็บเจ็บ
แนว
อุ้ยอุ้ยดูนั่นนะทางนั้นรถพ่วงโอ้ยรถไอ้นี่ไหมไอ้อะไรนะคนยืนน่ะแล้วมันล้อหมุนอ่ะ มันทำไมพยุงอาหารได้วะเนี่ย คนเดียวนะ
เนาะ ว่าต้องเก่งแน่
ขนาดผมยืนเฉยๆมันก็ยังจะล้มอยู่
คือบ่ทันคือบ่เตรียม
บรรยากาศดี มีสาวสวยมาเสิร์ฟครับ
สวัสดีค่ะจ้วดคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะ
นี่ ของแท้ครับ
น้ำเปล่ารับน้ำแข็งทั้งสองท่านเลยไหมคะ
ครับ
ต้องบอกว่าหลายๆคนมันยังเห็นยัง
ต้องพาช่างเอี้ยวมา โดดน้ำเลย ตูม
อยู่ได้
นี่ไอ้คนนั้นอะเวลาเสิร์ฟมันไม่ล้มเปล่าวะ นั่นอะที่มันขับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืมไม่ค่ะ
ไอ้สองล้อ ข้างหลังมีอะไรให้เที่ยวมากกว่านี้ไหมคือมีอะไรไหม
ข้างหลังก็จะเป็นวิวทุ่งนาค่ะลูกค้า
อ๋อคล้ายๆสเต็ปโคกหนองนา
แล้วก็ข้างล่างจะเป็นที่ถ่ายรูปจะเป็นลาน
คนเยอะตลอด
ใช่
หิวน้ำ
ที่ฟังมีหลอดไหม
มี ผม
เดี๋ยวไปตัดก้านบะหุงมาให้นะคะ
เออ น้องเสาร์ก็มานอนเล่นอยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวก็เรียนให้ดอก นี่มาแล้วมาแล้วนี่ เห็นไหมคือแน่นอนเถอะวะ
เสียง
โอ้ฝีมือเถอะวะขับไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้สองล้อ เนี่ย ไปแล้ว ฝีมือเนาะ อ๋อนั่นห้องประชุมใหญ่ ที่มันตรงกลางอ่ะ มัน
บรรยากาศมันดี
จะไม่ดี ไม่มันจะไม่ดีอยู่ที่หนึ่งก็คือถ้าเรากินอยู่ทางนี้นะ เวลาเราเดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะรู้สึกว่าห้องน้ำจะไกลมากนะ นู้นห้องน้ำอยู่ฝั่ง
อย่างนี้แหละบรรยากาศดีกว่าอยู่ทางคุณ อันนี้บรรยากาศนี่แดดบ่ส่องปานใดแต่คุณน่ะมันแดด
ไม่เธอ เข้าใจบ่ว่าเวลากินเบียร์กินเหล้าอ่ะแล้วแดดมันเอ้ยไม่ห้องน้ำมันอยู่ไกลนะ
เออมันใช่อยู่
ถ้ามีห้องน้ำอยู่ทางนี้ก็คงจะ work เลยสุดๆเลย
กำลังจะสร้างค่ะลูกค้า
อ๋ออยู่ตรงนี้นะมุมแถวๆนี้เนาะ
ใช่ค่ะ น้ำเปล่านะ
ขอบคุณครับอู้บริการดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย <laughs> น่ากินน่าเที่ยวครับเดี๋ยวลองดูอาหารว่าอาหารจะเสิร์ฟเร็วไหม ตอนนี้ผมสั่งอาหารไปได้ประมาณสัก ผมสั่งอาหารไปได้โอ้มาแล้วพูดยังไม่ขาดคำเลยเอ้า ผมสั่งอาหารไปยังไม่ถึง10 นาทีเลย เอาตัวเองขึ้นมากินแล้ว
ใส่น้ำซุปเลยไหมคะ
ฮะ
ใส่น้ำซุปเลย
ใส่เลยก็ได้ครับ อันนี้คือปลาช่อนลุยสวน นะครับ ใช่ไหม
อันนี้เป็นแป๊ะซะค่ะ
อ๋อแปะซาปลาช่อนโอ้โหอยากพูดก็พูดไม่ถูก แปะซาปลาช่อนมันมีคล้ายกันปลาช่อนลุยสวนแล้วก็แปะซาปลาช่อน
ค่ะปลาช่อนลุยสวนก็จะเป็นเหมือนสมุนไพรอะค่ะลูกค้าใช่ค่ะมันเป็นยำสมุนไพร
จุดเลยบ่จ้ะไฟ
เราสั่งไปยังไม่ถึง10 นาทีบริการอาหารเร็วมากครับ ทางนี้ถ้าแขกเยอะๆเร็วอย่างนี้ไหม
ทางร้านเราจะเป็นระบบแยกครัวกันค่ะลูกค้าคือครัวไหนทำเสร็จก่อนเราก็สามารถจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าก่อนได้ค่ะ
โอ้ไม่ใช่ครัวใหญ่ครัวเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นแยกครัวกันค่ะ
อืม บอกว่าตัวไหน
ค่ะ
ที่นี่เรากำหนดเวลาไม่ว่าต้องนั่งกี่ชั่วโมง
ถ้าเป็นจองระบบออนไลน์จะเป็น fix ไว้2 ชั่วโมงค่ะลูกค้า แต่ถ้าลูกค้า walk in จองหน้าร้านนะคะ ค่ะ walk in จองหน้าร้านสามารถนั่งได้ตามอำเภอใจลูกค้าเลยค่ะ
อ๋อ
มันเสียใจ อืม
ปลา อะไรนะเขาเรียกว่าแป๊ะซาปลาช่อนครับ
อืมแค่ประเดี๋ยวก็ใส่
ไม่ได้ใส่หรอก
ใส่
มันจะมีอยู่บ่
อ้าวกินผัดผักอะไร
เจ๊แอมกินไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นคนป่วยโอ้อาหารมาเร็วเนาะ แป๊บเดียวเองผม
ตัวบักใหญ่
เมื่อกี้ผมกำลังจะพูดอยู่เลยว่าต้องรอดูอาหารว่าจะมาเร็วไหม แล้วก็300 บาทนะครับนี่ผมดูจากเมนูแล้วอู้ได้เยอะคุ้มมากครับ ใครที่หาสถานที่ที่กำลังอยากจะพาครอบครัว มา ทานกับข้าวอร่อยอร่อยบรรยากาศดีๆนะครับ
จ้า
ก็
ใช่
เขาน่าจะจ้างผมโฆษณา เพราะว่าผม เดือนหน้าผมไม่มีโฆษณาเขา <laughs> ไม่มีโฆษณาเลย
ผมว่าจ้า
เดี๋ยวผมจะตักแล้วเรามาชิมดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมใช้ช้อนผมดีกว่า
กินโลดแล้วใส่ปลาแดก
ไม่ได้ใส่
ใส่
ใส่อยู่บ่
จ้างสาวมันสิไป
โอ้โห
ก็ให้กินอาหารรสจัด
เปรี้ยว
แซ่บบ่
เปรี้ยว ส้ม มันคือต้องสมวะ
เอาไปปรุงบ่บ้าง
โอ้ย เราสั่งไปถึง 1,000 บาทไหม
อืม
เราสั่งไปเมนูถึง 1,000 บาทไหม
บ่รู้เบิ่งก่อน บริการดีสะอาดพร้อมเบิ่ง
มี อ๋อบริการสะอาดด้วยใช่ไหม
สะอาดด้วย
มันจะมีแป๊ะซาปลาช่อน300นะครับ ตัวเองชิมไหมเขาให้ชิ้นหนึ่ง
อืม กินอาหารรสจัดบ่ได้
เจ๊ทำกินไม่ได้เนื้อปลานะมันบะเกียวมันพันซึม
โอ๊ยกินโลดเลย
นี่ครับ
นั่นแหละ แยกครัวเนี่ย
ขี้เกียจตักบ่อย ผัดผักมาแล้วทุกคนอาหารน่าทานมาก เนี่ยจานเนี่ยสำหรับกินได้ 3-4 คนเลยนะ ต่อหนึ่งอย่างนะครับ ต่อหนึ่งอย่าง ถ้าเกิดว่าเราไปกินตามร้าน แถวแถวร้านอาหาร แถวมหาสารคามอ่ะ ถ้าเราสั่ง ปุ๊บมันจะเหมือนผ่าครึ่ง อันนี้ได้เยอะนะเนี่ยถือว่าได้เยอะมาก อาหารอร่อยนะ ผักก็สด แต่อันนี้เปรี้ยวนิดนึงครับออกเปรี้ยว เดี๋ยวลองชิมเนื้อปลาว่าสดไหม มันเปรี้ยวอยู่แต่ว่าเวลากินกับข้าวมันไม่เปรี้ยวเดี๋ยว
อาจจะมาก่อนเฮ็ดฟางเนาะ
นั่นแหละเขาก็ชวนตัวเองว่าไปกินข้าวก่อนดู
อืมก็บ่ได้มาทางนี้แหม
แล้วเราดู เมนูต่อไปยำข้าวปุ้น นะครับ
ตำที่นี่อร่อยเดะ
เอาช้อนออกกัน เขาเอาช้อนให้เยอะเกินนะเนี่ย นะครับอันนี้บรอกโคลี่ใช่ไหม สดดีนะ อันนี้เราไม่ได้สั่ง มันเป็นอีกแลนด์มาร์กหนึ่งนะครับของจังหวัดขอนแก่น รถไม่ติดเลยเส้นบายพาสอ่ะ
แต่มันอยู่ไกลสารคาม
ไม่ได้ใกล้สารคามเลย อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ตัวเมืองด้วยซ้ำเนี่ย แค่มันเป็นบายพาสอ้อมไม่เฉย หมูแดดเดียว
นี่นะคะอ้อยขนมจีนค่ะ
โอ้
โอ้จะกินหมดบ่เนี่ย ป้าดตัวเอง
เดี๋ยวเขาหาแต่ไปกินอยู่บ้านที่ฉันกินบ่ได้
<laughs> ยำข้าวปุ้นไหมมาสองคนสั่งเยอะเถอะวะ ป้าดยำข้าวปุ้นน่าทานมากทุกคน ดูเด้ เนี่ย ดูอันนี้ หมูแดดเดียว สุดสดิ่งแมวมากครับ อันนี้ครบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครบหรือยัง
จะเหลือหอยนางรมทรงเครื่องลูกค้าได้เล่นบ้าง
ไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งใช่ไหมคะ
ไม่มีหอยนางรม ดูดีๆไม่ได้สั่งเด้อ
อ่าครบทุกรายการแล้วค่ะ
ครับผม ผมเบื่อหอยนางรมตั้งแต่มาจากบ้านพี่นาเล่แล้ว ดูหอยนางรมมันเป็นตับเลย
เขาจะช่วยทิชชู่
นี่นะครับอาหาร อร่อย บรรยากาศดีดี นะครับ เชิญได้ที่จวดจวด ขอนแก่นครับ คาเฟ่ จวดคาเฟ่นะครับขอบคุณครับ แนะนำที่เที่ยวใหม่นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ